หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากไปชมเกมถึงขอบสนามแอนฟิลด์ที่ประเทศอังกฤษ ผู้สนับสนุนของเราอย่าง TOKEN Travel Thailand ชวนคุณไปดูบอลพร้อมกับ Sir-Oh แบบตัวเป็นๆ ในเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซี ระหว่างวันที่ 19 ถึง 26 มกราคม สุดพิเศษหากบอกว่าดูมาจากช่อง Sir-Oh รับส่วนลดทันที 10,000 บาท หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือแอดไลน์ตาม QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลเรียกคืนฟอร์มเก่งอีกครั้ง หลังจากเปิดสนามแอนฟิลด์ทุบเอาชนะทีมแกร่งอย่างทางอัสซูรานาโปลีไปได้ 2-0 จากผลงานของโมฮัมเหม็ดซาลาห์และดาร์วินนูนเยส ที่แบ่งกันทำคนละ1ประตูในช่วงท้ายเกม วันนี้ SO Report by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาตัดเกรดผลงานของนักเตะแต่ละคนในเกมนัดนี้ว่าใครเล่นเป็นอย่างไรกันบ้างและสมควรจะได้เรตติ้งอยู่ที่เท่าใดกัน แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนกับเว็บไซต์ใหม่ที่มาแรง ระบบออโต้แบบจัดเต็ม สนุกได้ทุกแมตช์หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ อาริสัน เบเกอร์ได้ 6 คะแนนเต็ม 10 สำหรับการแข่งขันในเกมนี้ต้องบอกว่าทางอาริซอนไม่ได้เจองานหนักมากนะ เมื่อตลอดทั้ง 90 นาทีเขามีโอกาสออกแรงเซฟไปเพียงแค่ 2 ครั้งถ้วนเท่านั้น ขณะเดียวกันก็ไม่ได้เจอกับงานยากอะไรเลย เว้นก็แต่เพียงลูกโหม่งของทางเรโอออสติกะที่พุ่งมาโขกคนเดียวเข้าไปไม่เหลือ แต่ทางทีมงาน VAR ก็กลับมาเช็คในจังหวะนี้อีกครั้งก่อนจะริบประตูคืนไปเมื่อพบว่าเป็นลูกล้ำหน้า เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้ 6 คะแนนเต็ม 10 ในเกมนัดนี้มันดูเหมือนว่าทางเยอร์เก้นคล็อปจะกำชับเขาเอามาไว้เลยว่าไม่ให้ลอยเกมขึ้นไปสูงมากจนเกินไป เพราะต้องคอยรับมือกับทางควิชาคารัสเคเรีย ซึ่งทางอาร์โนเองก็ตอบโจทย์ได้อย่างน่าพอใจสำหรับผลงานในเกมนี้ในการจัดการกับเจ้าของฉายาเมสซี่แห่งจอร์เจียได้อย่างยอดเยี่ยม อิบราฮิมาโคนาเต้ได้ 6 คะแนนเต็ม 10 เขาได้กลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้ง และเจ้าตัวก็แทบจะไม่ได้เจอกับงานยากมากนัก เช่นเดียวกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆในแนวรับของลิเวอร์พูลสำหรับการแข่งขันในเกมนี้ เวอร์กิล ฟานไดค์ได้ 6 คะแนนเต็ม 10 เขาต้องปวดหัวกับการออกลูกสำออยของทางวิกเตอร์โอซิมเฮนอยู่บ้างที่พยายามจะมีการตบตาผู้ตัดสินอยู่หลายครั้งแต่โดยภาพรวมแล้วนับว่าทางฟานไดค์เองก็รักษามาตรฐานการเล่นได้ดีขณะที่ในช่วงท้ายเกมเขาก็ขึ้นไปมงไปติดเซฟของอเล็กซ์เมเรสผู้รักษาประตูของทางนาโปลีก่อนที่ทางดาร์วิน นูนเยสจะตามซ้ำเข้าไปไม่เหลือกลายเป็นประตูปิดกล่องให้กับทีม คอสตาซิมิคาร์ดได้ 6 คะแนนเต็ม 10 เขาคอยเคลื่อนเกมสู่แดนหน้าทางกราบซ้ายอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งเวลาแรกก่อนที่บทบาทของเขาตอนครึ่งเวลาหลังนั้นจะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปตามลำดับอย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็เป็นคนมาเปิดลูกเตะมุมอันนำมาซึ่งการได้ประตูที่ 2 ของดาร์วิน นูนเยสอีกด้วย เจมส์ มิลเนอร์ได้ 6 คะแนนเต็ม 10 เขาพยายามขึ้นไปเชื่อมเกมในแดนหน้าเพื่อเป็นออปชั่นในการรับบอลในพื้นที่สุดท้ายก่อนจะมาได้รับบาดเจ็บจนไม่สามารถเล่นต่อไปไหวและถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ช่วงต้นของครึ่งเวลาหลัง ฟาบินโญได้ 6 คะแนนเต็ม 10 เนี่ยจะไม่ใช่วันที่สมบูรณ์แบบสำหรับเจ้าตัวแต่ก็ยังสามารถเอาตัวรอดในเกมรับไปได้ซึ่งน่าจะช่วยเรียกความมั่นใจให้กับเขาขึ้นมาได้มากขึ้นในขณะที่ตนเองถูกเป็นเป้าตกเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากบรรดาแฟนบอลรวมถึงกูรูทั้งหลาย ตีอาโก อาคันทาร่าได้ 6 คะแนนเต็ม 10 มันมีจังหวะที่ทำให้ตัวเขาได้แสดงให้เห็นถึงทักษะในการเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆเมื่อถูกกดดันได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ผลงานของเขาในเกมนัดนี้เราไม่ได้เห็นการงัด killer pass และการสร้างสรรค์โอกาสทำประตูสวยๆให้กับเพื่อนร่วมทีมของเขาเหมือนอย่างเคย โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ได้ 7 คะแนนเต็ม 10 สำหรับเกมในนัดนี้เขามีโอกาสได้สับไกลยิงไปทั้งสิ้นรวม 3 ครั้งและแปรเปลี่ยนมาเป็น 1 ประตูตอนช่วงท้ายเกม นอกจากนี้ก็ยังสร้างสรรค์โอกาสการทำประตูให้กับเพื่อนร่วมทีมไปอีก 2 หนแม้ว่าในภาพรวมแล้วผลงานของเขาในเกมนี้อาจจะดูเงียบไปสักหน่อย โรแบร์โต ฟาเมโนได้ 6 คะแนนเต็ม 10 สำหรับบทบาทของเขาในเกมนี้ต้องถอยลงมาต่ำเพื่อทำหน้าที่คอยเชื่อมเกมกับแดนกลางโดยที่เจ้าตัวก็มีการจ่ายบอลในจังหวะสำคัญไป 2 ครั้งในเกมนี้ด้วย เคอร์ติส โจนได้ 6 คะแนนเต็ม 10 เขามีช็อตการแทง killer pass ให้กับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ได้หลุดเข้าไปทำประตูตอนช่วงท้ายของครึ่งเวลาแรกโดยเจ้าตัวก็น่าจะได้แอสซิสต์จากจังหวะดังกล่าวแต่ก็เป็นทางโมเองที่ยิงไปติดเซฟของอเล็กซ์เมเรสแถมยังถูกตีธงเป็นลูกล้ำหน้าไปก่อน ฮาวิเอนเลียตลงสนามมาแทนที่ทางเจมส์มิลเนอร์ในนาทีที่ 48 ของการแข่งขันได้ 6 คะแนนเต็ม 10 เขาลงมาคอยแปะบอลไปมาภายในแดนกลางของทีมและมีโอกาสได้สับไกลยิงไป1ครั้งแต่ก็หลุดกรอบออกไปไกลแบบไม่ได้ลุ้น ดาร์วิน นูนเยสลงสนามมาแทนที่ทางเคอร์ติส โจนในนาทีที่ 73 ของการแข่งขันได้ 7 คะแนนเต็ม 10 เขากลายมาเป็นตัวโจ๊กเกอร์สำหรับเกมในนัดนี้อย่างแท้จริงและก็ต้องชื่นชมการเปลี่ยนตัวของเยอร์เกน คล็อปด้วยเมื่อส่งนูนเยสลงมาและมีส่วนร่วมกับการได้ทั้ง2ประตูของลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการหม่งไปติดเซฟของอเล็กซ์เมเรสให้ทางโมซาลาตามซ้ำเป็นประตูขึ้นนำก่อนที่เจ้าตัวจะมามีชื่อขึ้นสกอร์บอร์ดด้วยตัวเองในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายเป็นลูกปิดกล่อง2-0ให้กับทีมของเรา ฟาบิโอ คาวาโยลงสนามมาแทนที่โรแบร์โต ฟเมโนในนาทีที่ 87 ของการแข่งขันไม่สามารถให้คะแนนได้เพราะอยู่ในสนามน้อยจนเกินไป สเตฟาน บาเซติชลงสนามมาแทนที่เตียโก คันทาราในนาทีที่ 87 ของการแข่งขันไม่สามารถให้คะแนนได้เพราะอยู่ในสนามน้อยจนเกินไป คาลวิน แรมซีย์ลงสนามมาแทนที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ในนาทีที่ 87 ของการแข่งขันไม่สามารถให้คะแนนได้เพราะอยู่ในสนามน้อยจนเกินไป แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ